สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิก สามารถดูก่อนได้ 7 ตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัคร หรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ เมื่อหัวอยู่เฮาไปที่ชายฝั่งของทะเลสาบเทพสมุทรเขาก็ตะลึง เมื่อรู้ว่าท้องฟ้ายังสว่างอยู่ มันเกือบค่ำแล้ว แต่มีคนนั่งอยู่ในจุดที่ดีกว่าอยู่แล้ว เขามาถึงจุดหนึ่งบนชายฝั่งที่อยู่ใกล้กับทะเลสาบ เมื่อเห็นนักเรียนหนุ่มจากร้านด้านนอกนั่งลง มีเสื่อที่สามารถรองรับคนได้มากกว่า10 คนบนพื้น ดูเหมือนว่าเขาจะเพิ่งเตรียมตัวเสร็จ และขอบของเสื่อก็ถูกกดด้วยของสิ่งต่างๆ หลังจากที่เขาทำเสร็จแล้ว เขาก็จัดปูเสื่อขนาดนั่งลงอย่างพึงพอใจ หัวอยู่เฮ้ายิ้มและพูดว่าน้องชาย ทำไมเจ้าถึงใช้พื้นที่มากขนาดนี้ นักเรียนลานด้านนอก ไม่แม้แต่จะเงยหน้าและตอบว่า ใครบอกว่าข้าอยู่คนเดียว ข้ามาเพื่อจองที่นั่งให้คนอื่น มีพวกเรามากกว่า10 คน พวกเขาไปซื้อของกินแล้ว แล้วพวกเขาจะกลับมาเร็วๆนี้ หัวอยู่เฮ้าหัวเราะพูดขึ้นว่า พวกเจ้าทุกคนจัดสรรหน้าที่ของพวกเจ้าได้ดี นักเรียนคนนั้นหัวเราะตอบว่าใช่ ถ้าไม่มาเช้าๆจุดดีๆก็ไม่มี เราเหนื่อยกับการฝึกฝนทุกวันแล้ว นี่เป็นโอกาสที่ดีในการผ่อนคลาย เราทุกคนต่างเห็นคุณค่าของโอกาสนี้ เป็นเรื่องที่เยี่ยมมากที่ได้เห็นว่ารุ่นพี่ของเราแสวงหาความรักที่ได้อย่างไร เรามาที่นี่เพื่อกำหนดเป้าหมายของเราเอง หัวอยู่ห้าวยิ้มและพูดว่า ดีที่เจ้าไม่ได้มาที่นี่เพียงเพื่อร่วมกิจกรรม แต่ทว่าก็ยังดีที่จะได้พักหายใจเป็นระยะระยะ อะไรนะ นักเรียนลานด้านนอกคนนี้รู้สึกผิดปกติเมื่อเขาได้ยินว่าหัวอยู่ห้าวกำลังแนะนำเขาอย่างไร เขาเงยหน้าขึ้นมองเขา เสื้อคลุมของหัวอยู่ห้าวได้รับการสนใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเขาเห็นตราที่หน้าอกของหัวอยู่ห้าว ตราที่มอบให้ศิษย์ลานด้านในเป็นสีแดง มีรูปของสัตว์ประหลาดอยู่บนนั้นด้วย เสื้อคลุมสีขาวของหัวอยู่ห้าวชัดเจนมาก อะไรนะ ผู้อาวุโสจากร้านด้านใน ท่านเป็นรุ่นพี่จากร้านด้านในหรือเปล่า นักเรียนร้านด้านนอกรู้สึกประทับใจในทันที ศิษย์ลานด้านในของโรงเรียนซือไรเคอร์เป็นที่เคารพนับถืออย่างสูง พวกเขาได้รับความเคารพมากกว่าอาจารย์บางคนในลานด้านนอก ท้ายที่สุดศิษย์ลานด้านในทุกคนมีวงแหวนวิญญาณอย่างน้อย5วง ที่โดดเด่นกว่านั้นมีวงแหวน7วง ถ้านี่คือลานด้านนอก พวกเขาจะได้เป็นผู้อำนวยการแล้ว นอกจากนี้พวกเขายังเด็กและมีความสามารถมาก นักเรียนลานด้านนอกมีความสามารถอยู่แล้ว และนักเรียนลานด้านในก็มีพรสวรรค์มากกว่านั้นอีกโดยปกติ นักเรียนลานด้านในมักไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับนักเรียนลานด้านนอก เนื่องจากพวกเขายุ่งมากกับการฝึกฝนดังนั้น นักเรียนลานด้านนอกคนนี้จึงตื่นเต้นมากเมื่อเขาได้พบกับศิษย์ลานด้านใน หัวอยู่ห้าวยิ้มและตอบว่าใช่ ยินดีที่ได้รู้จักน้องชาย นักเรียนลานด้านนอกกระโดดขึ้นอย่างตื่นเต้น ผู้อาวุโสข้าชื่อจินชา เพื่อนข้าเรียกข้าว่ากระสอบทราย เรียกข้าแบบนั้นก็ได้ ท่านจะไปที่เกาะเทพสมุทรหรือไม่ หัวอยู่เฮาพยักหน้า นักเรียนลานด้านนอกตัวสั่นด้วยความตื่นเต้นในขณะที่เขาถามว่า ท่านจะไปร่วมกิจกรรมสลับคู่คืนนี้ไหม หัวอยู่เฮายิ้มแล้วพูดว่า มันคือกิจกรรมหาคู่ เจ้าพูดอะไรผิดไป ข้าตื่นเต้นเกินไป ข้าสูญเสียคำพูด หัวอยู่เฮาพยักหน้าและพูดว่า ข้าจะไปที่นั่น เยี่ยมไปเลยผู้อาวุโส ข้าอิจฉาท่านมาก ข้าสงสัยว่าข้าจะได้เข้าร่วมได้เมื่อไหร่ จินชาพูดอย่างตื่นเต้น หัวอยู่เฮาเห็นเครื่องแบบของเขา เขาเป็นนักเรียนปี3หรือ4 จากคลื่นพลังวิญญาณของเขา ดูเหมือนว่าเขาจะมีวงแหวนวิญญาณ3วง เจ้าจะได้รับโอกาสถ้าเจ้าฝึกฝนหนัก ฝึกฝนหนักไปด้วยกันนะน้องชาย ข้าจะไปลงทะเบียนก่อน หากโชคชะตาให้เราได้พบกันอีก เราจะได้พบกันอีก ขณะที่เขาพูดหัวอยู่เฮาโบกมือก่อนจะบินขึ้นไปที่ศาลาเทพสมุทร โชคดีผู้อาวุโส จินชาโบกมือกลับไปที่หัวอยู่เฮา ในขณะนี้หัวอยู่เฮาอยู่ห่างออกไปกว่า10 เมตรแล้ว เขาใช้นิ้วเท้าแตะพื้นผิวทะเลสาบ ขณะที่เขาเดินไปยังศาลาเทพสมุทร สำหรับหัวอยู่เฮาสิ่งนี้ง่ายมาก แต่ทว่าจินชาเต็มไปด้วยความชื่นชมและความอิจฉาริษยา ขณะที่เขามองดูหัวอยู่เฮาค่อยๆหายไปในระยะไกล เขาอดไม่ได้ที่จะพึมพำกับตัวเองว่า เมื่อไหร่ข้าจะแข็งแกร่งเท่ากับรุ่นพี่คนนี้ เขาสามารถบินเรือน้ำได้โดยไม่ต้องปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขา เขามาแรงจริงๆ อย่างน้อย เขาต้องเป็นจักรพรรดิวิญญาณ หัวอยู่เฮาไม่รู้ว่าจินชากำลังประเมินเขาว่าแข็งแกร่งแค่ไหน ไม่นานเขาก็มาถึงเกาะเทพสมุทร หลังจากไปถึงเกาะแล้ว เขาก็ตรงไปที่ศาลาเทพสมุทร เขาไม่รู้ว่าจะลงทะเบียนกิจกรรมหาคู่ได้ที่ไหน ศาลาของเทพสมุทรนั้นเงียบสงบและเงียบเหมือนเคย อากาศที่สดชื่นและมีกลิ่นหอมทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า มันสะดวกสบายอย่างสุดจะพรรณนา หัวอยู่เฮาคุกเข่าลงต่อหน้าต้นไม้สีทองและโค้งคำนับ3ครั้งด้วยความเคารพ หลังจากนั้นเขาลุกขึ้นและเดินเข้าไปในศาลา ศาลาเทพสมุทรเงียบมากในขณะนี้ หลังจากเข้าไปแล้ว เขาไม่รู้สึกถึงรัศมีของใครเลย เขาไม่สามารถใช้การตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาได้เช่นกัน เนื่องจากเขาไม่ต้องการเตือนผู้อาวุโส ตอนนี้เขารู้สึกหดหู่เล็กน้อย มันเป็นเวลาเย็นแล้วแต่เขาไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน เพื่อไปยังสถานที่จัดกิจกรรมหาคู่ ไม่มีใครให้ถาม แต่ทว่าในเวลานี้ ท้องของเขาเริ่มส่งเสียงคำราม เขาไม่ได้กินข้าวมา 2-3 วันแล้ว และท้องของเขาก็ร้อนรุ่ม ขณะที่เขาคิดจะกินหัวอยู่เฮาเริ่มน้ำลายไหล อาหารในร้านด้านในนั้นน่าดึงดูดใจมาโดยตลอด เพื่อให้แน่ใจว่านักเรียนได้รับการหล่อเลี้ยงอย่างเต็มที่สำหรับการฝึกฝน อาหารในร้านด้านใน จึงทำมาจากส่วนผสมที่ดีที่สุดในทวีป และเตรียมอย่างประณีตเสมอ ไม่เพียงแต่เป็นอาหารบำรุงเท่านั้น แต่ยังอร่อยมากอีกด้วย มันเป็นหนึ่งในโปรแกรมที่ศิษย์ร้านด้านในมีความสุขมากที่สุด เมื่อพวกเขายังอยู่ที่สถาบันการศึกษา เจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์มักจะหาข้ออ้าง ที่จะมาที่เกาะเทพสมุทรและทานอาหาร พวกเขาไม่จากไปโดยไม่อิ่มท้อง เนื่องจากเขาไม่พบใครเลย เขาจึงคิดว่าเขาอาจจะไปที่โรงอาหารด้วย ซึ่งเขาอาจจะเจอใครสักคนและหาอะไรกิน หัวอยู่เฮาเดินออกจากศาลาเทพสมุทรและรีบตรงไปที่โรงอาหารในร้านด้านใน เมื่อถึงเวลาอาหารแล้ว ทุกคนจะเข้าไปในโรงอาหาร เขาเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยมากมายนอกจากนี้ ยังได้มีการเตรียมอาหารในร้านด้านใน บางคนเข้าคิวในขณะที่บางคนกำลังกินข้าวอยู่ นี่ใช่หัวอยู่เฮาหรือเปล่า คนสำคัญอย่างนี้ เขามีเวลามาที่ร้านด้านในได้อย่างไร เสียงที่ไม่ค่อยเป็นมิตรบางคนพูดขึ้น เมื่อหัวอยู่เฮาหันศีรษะ เขาก็เห็นใบหน้าที่คุ้นเคยทันที มันคืออูเฟิง คนที่ต่อต้านเขาเมื่อตอนที่เขาเข้ามาในสถาบันการศึกษาเป็นครั้งแรก นานๆทีจะได้เจอเธอ อูเฟิงดูน่ากลัวน้อยกว่าที่เธอเคยเป็นในอดีต ร่างกายของเธอเรียวยาวขึ้นกว่าเมื่อก่อนมาก และเธอก็ดูเย้ายวนมากขึ้นด้วย เธอดูคล้ายกับหมาเสี่ยวเท้าเล็กน้อยในตอนนั้น นิ่งเทียนนั่งข้างอูเฟิงเมื่อเขาเห็นหัวอยู่เฮา การแสดงออกของเขาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย พวกเขาผ่านการทดสอบรักแท้ในหุบเขายินหยางค้นหารักแท้ ในที่สุดนิ่งเทียนก็สามารถเปลี่ยนเพศของเธอจากเธอเป็นเขาได้ เมื่อเธอกลับมานิ่งเทียน ใช้เวลานานในการปรับตัวเป็นเพราะความช่วยเหลือของอู่เฟิงเท่านั้น ที่เธอสามารถค่อยๆปรับตัวให้เข้ากับการเป็นผู้ชายได้ ในเวลาเดียวกัน เธอตกหลุมรักกับความเป็นผู้ชายของเธอ แต่ทว่าตอนนี้เธอสามารถคบกับอู่เฟิงได้อย่างเปิดเผย หลังจากที่เธอกลายเป็นผู้ชาย เธอยังสามารถเป็นทายาทที่แท้จริงของสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติ หลังจากนั้นทั้งสองก็ฝึกฝนร่วมกันที่ร้านด้านใน เนื่องจากความเข้ากันได้จึงพัฒนาอย่างรวดเร็ว พวกเขาคิดว่าหัวอยู่เฮาจะไม่สามารถตามความเร็วในการฝึกฝนของพวกเขาได้ เนื่องจากเขายุ่งเกินไปข้างนอกบางทีช่องว่างของพวกเขาอาจจะลดลงอย่างมากแล้ว อูเฟิงเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง หัวอยู่เฮาทักทายอูเฟิงในเวลาเดียวกัน เขาพยักหน้าให้นิ่งเทียน โดยธรรมชาติแล้ว เขาจะไม่ค่อยแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเพศของเธอมากนัก ไม่ใช่แค่อูเฟิงและนิ่งเทียนที่อยู่ที่นั่น หลังจากได้ยินการสนทนาของพวกเขา ใบหน้าที่คุ้นเคย2-3คนก็เข้ามา ใต้หัวบินและจูรูอยู่ในหมู่พวกเขาพร้อมกับเฉียหุนเย่ ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยเป็นชนชั้นสูงในร้านด้านนอก หลายปีผ่านไปตั้งแต่นั้นมา ตอนนี้ อูเฟิงนิ่งเทียน เฉียหุนเย่ ใต้หัวบินและจูรูได้กลายเป็นศิษย์ชั้นยอดของร้านด้านใน ขณะที่พวกเขาพัฒนาขึ้น ศิษย์รุ่นเก่าที่นำโดยซางลี่ซุน ฮานโลหลัว และอู่หมิงได้สำเร็จการศึกษาไปแล้ว ตอนนี้พวกเขาเข้าไปพัวพันกับบางองค์กรที่เกี่ยวข้องกับเมืองซือไหลเคอร์ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ออกจากสถาบันการศึกษา แต่พวกเขาก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของร้านด้านในอีกต่อไป ในบรรดาศิษย์รุ่นใหม่ปัจจุบันใต้หัวบิน แข็งแกร่งที่สุดตอนนี้เขาใกล้จะเป็นมหาปราชญ์วิญญาณแล้ว แม้ว่าศิษย์ลานด้านในที่มีประสบการณ์มากกว่าบางคนจะแข็งแกร่งกว่าเขา แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่าเขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่สำคัญในกลุ่มศิษย์รุ่นน้อง เมื่อใต้หัวบินเห็นหัวอยู่เฮาเขาไม่เฉยเมยและเป็นศัตรูเหมือนเมื่อก่อน แต่ทว่าเขาไม่ได้ดูเป็นมิตรเกินไปเช่นกัน เขาพยักหน้ากลับไปก่อนที่จะดึงจูรูออกไปเพื่อรับประทานอาหาร อูเฟิงสูดลมหายใจและตอบว่าข้าทำได้ดี แต่ข้าคิดว่าเจ้าไม่ได้ดีขนาดนั้น ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ เจ้าจะเป็นลูกศิษย์ของร้านด้านในหรือไม่ ข้าไม่เคยเห็นเจ้าฝึกฝนในร้านด้านใน หัวอยู่เฮาหัวเราะอย่างขมขื่นพูดขึ้นว่า แน่นอนข้าเป็น ข้ายังไม่ได้จบการศึกษาอย่างเป็นทางการวันนี้ ข้ามาเพื่อสอบรับใบสำเร็จการศึกษา ดวงตาของอูเฟิงเป็นประกาย สอบรับใบสำเร็จการศึกษา ดูเหมือนว่าเจ้าจะมั่นใจ การทดสอบจบการศึกษาของเรานั้นยากมาก หัวอยู่เฮากล่าวว่าให้ข้าลองดูก่อน ถ้าทำไม่ได้ข้าจะตั้งใจฝึกฝนต่อไป นั่งลงเถอะ ข้าจะไปหาอะไรกิน ขณะพูดเขาก็หันหลังไปรับอาหารตอนนี้เขาหิวมากจริงๆ อาหารในร้านด้านในก็น่ารับประทานเช่นเคย หัวอยู่เฮาได้ปลิงทะเลมรกตตัวใหญ่ และเนื้อมังกรตุ๋นอีกส่วนหนึ่ง รวมทั้งข้าวคิดต้านชบา เขาพบมุมที่ดี และเริ่มรับประทานอาหาร ศิษย์ลานด้านในในโรงอาหารไม่ใช่แค่คนที่หัวอยู่เฮาคุ้นเคย มีบางคนที่เขาไม่รู้จัก มีผู้ชายและผู้หญิงคนอื่นๆที่อยากรู้อยากเห็น เมื่อเห็นอูเฟิงพูดกับเขา พวกเขาทั้งหมดเป็นศิษย์ลานด้านใน แต่พวกเขาไม่เคยเห็นหัวอยู่เฮ้ามาก่อนโดยธรรมชาติแล้ว พวกเขาอยากรู้อยากเห็น แม้ว่าหัวอยู่เฮ้าจะไม่หล่อเป็นพิเศษ แต่เขาก็มีรัศมีที่พิเศษมาก แม้แต่ในโรงอาหารที่เต็มไปด้วยชนชั้นสูง เขาก็กลายเป็นจุดสนใจของทุกคน เมื่อเขาเข้ามา อูเฟิงบิดริมฝีปากของเธอและกระซิบกับนิ่งเทียน พี่ชายเทียน ท่านคิดว่าการฝึกฝนของหัวอยู่เฮ้าเป็นอย่างไรในตอนนี้ ท่านคิดว่าเขาเป็นมหาปราชญ์วิญญาณหรือยัง นิ่งเทียนตอบว่าข้าเดาอย่างนั้น เขาเป็นสมาชิกของศาลาเทพสมุทรตั้งแต่คราวที่แล้ว เขาได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าเรามาก เมื่อเทียบกับพวกเราที่เหลือ ถึงแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าเขายุ่งอยู่กับอะไรมาบ้าง แต่รู้สึกว่าเขาแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนมาก อูเฟิงสูดลมหายใจและกล่าวว่า ถ้าเขาแข็งแกร่งขึ้นแล้วยังไงล่ะ เราก็ฝึกฝนหนักมากเมื่อเร็วๆนี้ เราจะสามารถปิดระยะห่างระหว่างเขาได้ เขาพัฒนาเร็ว แต่เขาไม่ฝึกฝนหนัก เขาจะถูกแซงในอีกไม่ช้า เมื่อเราเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์ เราไม่รู้ว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน นิ่งเทียนส่ายหัวในขณะที่หัวเราะ เขาไม่ได้พูดอะไรอันที่จริงทั้งเขาและอูเฟิง ต่างก็รู้ดีว่าพวกเขาไม่สามารถเปรียบเทียบกับหัวอยู่เฮาในแง่ของพรสวรรค์ได้อูเฟิงไม่ยอมรับเพียงเพราะว่าความทรนงของเธอเท่านั้น พวกเขาทั้งหมดรู้ว่าหัวอยู่เฮาอยู่เหนือระดับของพวกเขามานานแล้ว พวกเขาปฏิบัติต่อหัวอยู่เฮาเป็นเป้าหมายเสมอ ส่วนพวกเขาจะตามทันหรือไม่นั้นไม่ทราบ พวกเขาไม่ใช่คนเดียวที่ปฏิบัติต่อหัวอยู่เฮาเป็นเป้าหมาย เสียหุ่นเย่และคนอื่นๆกระซิบในขณะนี้ ข้าคิดว่ามันคงยากที่จะตามเขาทัน เขายังก่อตั้งจิตวิญญาณ เมื่อพวกเจ้าทั้งหมดไปถึง7วงแหวน พวกเจ้าจะเลือกล้อมรวมกับจิตวิญญาณหรือไม่ หลังจากได้ยินคำพูดของเฉียหุ่นเย่อูเฟิงและนิ่งเทียน ก็มองหน้ากันและไม่สามารถซ่อนความปรารถนาของพวกเขาได้ พวกเขาได้เห็นแล้วว่าจิตวิญญาณมีประสิทธิภาพเพียงใดตอนนี้ ทุกคนรู้ว่าจิตวิญญาณได้เพิ่มความสามารถของวิญญาจารย์อย่างมาก หากใช้จิตวิญญาณอย่างดี มันอาจจะมีพลังมากกว่าวงแหวนวิญญาณ สำหรับวิญญาจารย์ส่วนใหญ่ การล้อมรวมกับจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งเพื่อเป็นต้นกำเนิดของจิตวิญญาณนั้นดีที่สุด อย่างน้อยจนถึงตอนนี้ ยังไม่มีใครล้อมรวมกับจิตวิญญาณสองดวงอย่างที่หัวอยู่เฮ้ามี เฉียหุ่นเย่ลดเสียงของเขาลงและพูดว่า หากเจ้าต้องการล้อมรวมกับจิตวิญญาณ จะเป็นการดีที่สุดที่จะไม่ทำให้เขาขุ่นเคือง เขาดำรงตำแหน่งสำคัญในหอจิตวิญญาณ แม้แต่ผู้อาวุโสในหอจิตวิญญาณก็เคารพในความคิดของเขา ถ้าเขาคิดอุบายใดๆ เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ อูเฟิงตกตะลึงและถอนความเกลียดชังบางส่วนของเธอออกไป สำหรับวิญญาณจารย์อัจฉริยะเช่นพวกเขา ความสามารถในอนาคตและการฝึกฝนของพวกเขาไม่อาจมองข้ามได้ นิ่งเทียนหัวเราะในขณะที่ส่ายหัวและพูดว่า ถ้าหัวอยู่เฮาใจแคบ เขาคงไม่ประสบความสำเร็จในตอนนี้ เจ้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ทว่าข้าไม่คิดว่าเขากลับมาเพื่อสอบจบการศึกษา อูเฟิงตกตะลึงเมื่อเอ่ยถามอย่าบอกนะว่าเจ้ากำลังพูดถึงกิจกรรมหาคู่คืนนี้ นิ่งเทียนพยักหน้าและกล่าวว่าเขาอาจจะเข้าร่วมไม่อย่างนั้นทำไมเขากลับมาภายใน 2-3 วันนี้เพื่อสอบหวังตงเอ๋อหายตัวไปและยังไม่จบการศึกษาเขายังโสดตามกฎของร้านด้านในเขาต้องเข้าร่วม การแสดงออกของอูเฟิงเปลี่ยนไปแปลกๆขณะที่เธอมองไปที่นิ่งเทียน นิ่งเทียนหน้าแดงและถามว่าทำไมเจ้าถึงมองหน้าข้ามันเป็นอดีตไปแล้ว อูเฟิงไอและพูดว่าตกลงข้าจะจับตาดูเจ้าอย่างใกล้ชิดคืนนี้ไปดูกัน นิ่งเทียนพยักหน้าและพูดว่าไปกันเถอะเราสามารถดูได้จากเรือ ขณะที่เขาพูดและกำลังคุยกันเรื่องต่างๆหัวอยู่เฮากำลังมีช่วงเวลาที่ดีกับอาหารของเขาอาหารไม่ได้ทำให้เขาผิดหวังขณะที่เขากินเขารู้สึกอบอุ่นในท้องของเขาซึ่งค่อยๆไหลออกมาที่แขนของเขา เขารู้สึกผ่อนคลายอย่างมากแม้ว่าเขาจะมีน้ำทิพย์น้ำแข็งลึกลับมากมายในร่างกายของเขาและไม่จำเป็นต้องกินเพราะเขาสามารถรับสารอาหารจากแก่นน้ำแข็งได้แต่ก็น่าพึงพอใจกว่ามากที่จะได้รับพลังจากการรับประทานอาหารใครจะไม่ต้องการอาหารอันโอชะหัวอยู่เฮามักจะหิวโหยเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็กเขารักและชอบอาหารมาก เขากินอาหารจนหมดและไม่เหลืออะไรไว้ในจานขณะที่เขากินเสร็จก็มีคนมาเคาะโต๊ะของเขา หัวอยู่เฮากินข้าวหนึ่งคำสุดท้ายของเขาเขางงงวยในขณะที่เขาเงยหน้าขึ้นการถูกรบกวนขณะรับประทานอาหารไม่เหมาะสมอย่างยิ่งตอนแรกเขาคิดว่าเป็นอู่เฟิงหรือใต้หัวบินแต่ทว่าเขาค้นพบว่าเป็นชายวัยกลางคนที่เขาไม่รู้จักเมื่อเงยหน้าขึ้นชายคนนี้รู้ราวกับว่าเขาอายุ30ปีเขาเคร่งขรึมมากและถามอย่างเย็นชาว่า ใครให้เช่ามากินที่โรงอาหารร้านด้านในเจ้าคือใคร บอกชื่อเจ้ามา อะไรนะหัวอยู่เฮาตกตะลึงข้าเป็นลูกศิษย์ของร้านด้านในทำไมข้าไม่สามารถกินที่ร้านด้านในได้ ชายวัยกลางคนพึมพำว่าเรามีลูกศิษย์อย่างเจ้างั้นเหรือทำไมไม่ใส่เครื่องแบบ นี่หัวอยู่เฮารู้สึกอึดอัดเล็กน้อยข้าขอโทษท่านต้องเป็นอาจารย์ในร้านด้านในข้าไม่ได้อยู่ที่ร้านด้านในมาระยะหนึ่งแล้วเรื่องเครื่องแบบก็ไม่เหมาะสมกับข้าอีกต่อไป นั่นคือเหตุผลที่ข้าแต่งตัวอย่างอื่นดูสินี่คือตราของข้า ขณะที่เขาพูดหัวอยู่เฮารีบถอดตาของเขาออกจากหน้าอกแล้วส่งมันไปให้อาจารย์คนนั้นอาจารย์วัยกลางคนคนนั้นรับตาของเขาแล้วหันหลังเดินจากไปทันที เจ้าตามข้ามาที่สำนักวิชาการเขาเริ่มเดินในขณะที่เขาพูดหัวอยู่เฮาตกตะลึงชั่วขณะผู้ชายคนนี้ค่อนข้างอ่อนไหวเขาคิดว่าข้าเป็นแค่คนขี้แพ้ที่พยายามหาอาหารฟรีหรือเปล่า ช้าก่อนข้าไม่มีเวลาหัวอยู่เฮารีบลุกขึ้นและตามเขาไป ทำไมเจ้าไม่มีเวลา ชายวัยกลางคนขมวดคิ้ว และใบหน้าของเขายังคงเย็นชาเช่นเคย หัวอยู่ห้าวหัวเราะและพูดว่า ข้ามาที่นี่เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมหาคู่ของเทพสมุทร การแสดงออกของชายวัยกลางคนเต็มไปด้วยความรังเกียจ เจ้างั้นเหรอ เจ้าต้องเข้าร่วมในกิจกรรมหาคู่ของเทพสมุทรหรือไม่ เจ้าตามข้ามาเพื่อจัดการกับปัญหาการกินฟรีนี้ ข้าไม่สนหรอกว่าเจ้าจะเคยเป็นนักเรียนจากร้านด้านในหรือเปล่า อย่างน้อยที่สุด เจ้าก็ไม่ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นแล้ว ข้าไม่เคยเห็นเจ้ามาก่อนและแม้ว่า เจ้าจะกลับมาที่ร้านด้านในเพื่อรับประทานอาหารฟรี มันก็ขัดกับกฎของสถาบันการศึกษา ตามข้ามาเพื่อรับการตรวจสอบและหากข้าพบว่าเจ้ามาที่นี่บ่อยครั้ง เพื่อกินฟรี แม้ว่าเจ้าจะเคยเป็นนักเรียนจากร้านด้านใน ข้าจะยกเลิกสถานะการเป็นนักเรียนของเจ้า และนำใบประกาศนียบัตรการสำเร็จการศึกษาของเจ้าไป อะไรนะหัวอยู่เฮาประหลาดใจ เขาอดไม่ได้ที่จะถามว่า แค่ทานอาหารมื้อนี้ จริงจังมากเหรอ นอกจากนี้ข้ายังเป็นนักเรียนลานด้านใน ชายวัยกลางคนหัวเราะอย่างเย็นชา สถาบันการศึกษาผ่อนปรนเกินไป นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคนอย่างเจ้า ถึงเติบโตและประสบความสำเร็จ อาหารในร้านด้านในนั้นล้ำค่ามาก จะให้คนอย่างเจ้ามาปล้นเช่นนั้นได้อย่างไร แค่ดูก็รู้ว่าเจ้ากินไปมากแค่ไหน เจ้ารู้ไหมว่าอาหารนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ ชายวัยกลางคนคนนี้หยุดหัวอยู่เห้า และเสียงของเขาก็ไม่เบาเลย อูเฟิงเฉียหุนเย่ นิ่งเทียนใต้หัวบินและจูรูต่างก็ได้ยินเขา การแสดงออกของพวกเขาดูแปลกไปเล็กน้อยในขณะนี้ แต่ทว่าแม้แต่อูเฟิงที่ไม่เคยเป็นมิตรกับหัวอยู่เห้าก็ไม่มีใบหน้าที่ดีบนใบหน้าของเธอ อาจารย์คนนี้มากเรื่องไปหน่อย แม้ว่านักเรียนที่จบการศึกษาจากร้านด้านในกลับมารับประทานอาหาร จะทำให้ใบรับรองการสำเร็จการศึกษาของเขาถูกถอดได้อย่างไร โรงเรียนสื่อไรเคอร์กลายเป็นเผด็จการตั้งแต่เมื่อไร เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ